สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการโครงการบ้านธนโชคค่ะ และแน่นอนนะคะ ตอนนี้แต้วก็อยู่กับเจ้าของโครงการบ้านธนโชค คุณสิทธิศักดิ์กฤษศรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันสัปดาห์นี้นะคะ อย่างในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วเรา รู้ในเรื่องของ บริเวณรอบบ้าน3ทิศทางที่ทางเจ้าของบ้านสามารถมีส่วนร่วมในการออกแบบได้นะคะสัปดาห์นี้คุณสิทธิศักดิ์มีเรื่องราวดีนำเสนอเรื่องไหนคะ
ครับ ครับ นี่ก็จะเป็นการตกแต่งรอบนอกไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับรั้วแล้วก็เกี่ยวกับการตรวจงานพร้อมกับ ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบงานแล้วก็ก่อนที่เราจะไปโอนในที่ดินครับซึ่งอย่างที่บอกว่าในการตกแต่งรอบนอกอย่างที่เห็นนะครับตรงนี้เรา
ค่ะ อ๋อ
จะเห็นว่ามีการตกแต่งคือการติดตั้งประตูทางเข้าออกของบ้านแล้วก็มีรั้วโป่งด้านหน้า
อื
ซึ่งอย่างที่เห็นว่าบ้านสองหลังเนี่ยถ้าด้านหน้าเนี่ยก็คือ
ม
จะมีประตูเหมือนกันนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีรั้วด้านหน้าอย่างเดียวซึ่งด้านข้างเนี่ยจะเป็นกำแพงถ้าเป็นบ้านหลังนี้ซึ่งเป็นแปลงมุมช่วงมุมนะครับจะเป็นโป่งหมดเพื่อสร้างแบบทัศนียภาพให้กับตัวบ้านหลังนี้
ค่ะ อ๋อ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าคือเป็นประตูเลื่อนค่ะ
เป็นประตูเลื่อน
แล้วก็มีประตูเปิด
ประตูเล็กสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้หรือว่าจะออกมาเดินก็ได้ในช่วงเวลากลางคืนก็จะมีโคมไฟเขาเรียกโคมไฟหัวเสาหรือว่าให้เป็นแสงสว่างของตัวบ้านซึ่งอยู่ในราคาของตัวบ้านอยู่แล้ว
ปุด อ๋อ อ๋อ แล้วตรงนี้เป็นเหล็กใช่ไหมคะตรงส่วนของ
ใช่ครับ มาตรฐานของโครงการนะก็คือว่าเราจะใช้เหล็กในการที่จะทำรั้วกับประตูแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าบางท่านนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนเป็นวัสดุตัวอื่นได้ไหม
เออ
ก็คือเราก็บอกว่าเราอนุญาตให้
อ๋อ
ก็คืออาจจะเปลี่ยนเป็นสแตนเลส
อ๋อค่ะ
หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นไม้ระแนงหรือไม้เชอร่า ก็ได้เหมือนกันตรงจุดนี้
แล้วอ๋อก็คือแล้วแต่ความชอบด้วย
แล้วแต่ความชอบครับแต่ตัวโครงนะครับตัวโครงที่ว่าเป็นโครงสร้างของตัวอิฐหรือว่าตัวเสาตัวคานเนี่ยก็คือต้องเป็นมาตรฐานเดียวกันเปลี่ยนแปลงได้ตัวของวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับประตูกับรั้วอย่างเดียวครับผม้
นะ ค่ะ อืม ได นะคะรวมไปถึงกับถ้าเปิดออกกว้างตรงนี้ก็สามารถขับจอดรถง่ายๆเลย
ใช่ครับสบายมาก
ทั้ง2 คันเลยนะสวยงามด้วยและขั้นตอนต่อไปเป็นในขั้นตอนไหนคะ
ครับได้ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือเป็นการตรวจเช็คระหว่างผมในฐานะที่เป็นเจ้าของโครงการกับลูกค้าคือตรวจเช็คตั้งแต่ประตูเลยเราทำการเลื่อนประตูว่าประตูของเรามีประสิทธิภาพดีไหมเลื่อนสุดไหมปิดสนิทไหมแล้วก็การตรวจเช็คออดแล้วก็เกี่ยวกับ
อา ค่ะ
การปูกระเบื้องเป็นยังไงสวนหย่อมเป็นยังไงเรียบร้อยดีไหมสีภายนอกทาเป็นยังไงแล้วก็เข้าไปในตัวบ้านเนี่ยทำการตรวจเช็คไม่ว่าจะเป็นระบบไฟ
อื มค่ะ
ระบบห้องน้ำ
ค่ะ
ว่าห้องน้ำแต่ละห้อง ก๊อกน้ำ พอเปิดก๊อกน้ำเสร็จแล้วมันมีการรั่วหรือว่าน้ำออกแรงไหมแล้วก็เรื่องของชักโครก
อ๋อ ค่ะ
รายละเอียดอื่นๆต่างๆเนี่ยก็คือ
อืม
โดยรวมเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างถ้าเกิดว่าลูกค้าทำการตรวจเช็คแล้วมันมีบางจุดที่ลูกค้าไม่พอใจลูกค้าก็จะทำการแจ้งมาที่ผม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทางเราก็ทำการจดแล้วก็ทำการแก้ไข หรือว่าวันที่ไปทำการตรวจรับงานเสร็จแล้วเนี่ย
อืม
ลูกค้าโอเคหลังจากนั้นก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งครับผม
ขั้นตอนไหนคะ
ก็คือเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วจริงๆของการที่ว่าเป็นการข้อตกลงตั้งแต่เริ่มตั้งแต่จองทำสัญญาแล้วก็มีการผ่อนชำระจนบ้านสร้างเสร็จก็คือ
ค่ะ อ
เรื่องของการโอนืโฉนดพร้อมสิ่งปลูกสร้างนั่นก็คือบ้านนี่เองที่
ม ค่ะ
สำนักงานที่ดินจังหวัดพิษณุโลกครับ
ค่ะอย่างงี้ก็คือเหมือนกับว่าถ้าเสร็จทุกขั้นตอนแบบนี้ก็คือลูกค้า พร้อมเข้าอยู่ได้เลย
ใช่ลูกค้าจะพร้อมเข้าอยู่ก็ต่อเมื่อได้ทำการ โอนโฉนดแล้วก็พร้อมสิ่งปลูกสร้างแล้วก็เรื่องของการเคลียร์เรื่องของสถาบันการเงินเสร็จก็ถือว่าจบสิ้นสุดลูกค้าก็สามารถเข้ามาอยู่ได้เรียบร้อยครับผม
ค่ะ อื ม คุณลูกค้าท่านใดที่บอกว่ากำลังชมอยู่ณตอนนี้แล้วสนใจค่ะบอกว่าบางครั้งนี่อยากจะติดตามเทปก่อนๆที่ผ่านมาตอนนี้ติดตามเทปก่อนๆนี้ได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ครับ ก็สามารถเข้าไปใน YouTube ได้
อ๋อ
www.youtube.com
ค่ะ
แล้วก็พิมพ์คำว่าโครงการบ้านธนโชคแล้วก็
อืม
Enter ท่านผู้ชมก็จะได้ศึกษาหรือว่าได้ดู โครงการบ้านธนโชคตั้งแต่เริ่มต้น จนถึงณปัจจุบันได้เลยโทรมาสอบถามก็ได้ที่เบอร์
ค่ะ
081 039 5451 แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ 081 039 5153
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางสุดท้ายก็คือขับรถเข้ามาเยี่ยมชมที่โครงการบ้านธนโชคลูกค้าสามารถขับรถมาถูกได้ก็คือเริ่มหน้าจาก ของหน้าเซ็นทรัลพลาซ่า
อ๋อ
ลงมาจะเจอสี่แยกไฟแดงบ้านกลาง
สี่แยกไฟแดงบ้านกลางค่ะ
ครับผมแล้วก็ให้เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ประมาณกิโลกว่านะครับโครงการบ้านธนโชคอ่ะจะอยู่ทางซ้ายติดกับถนนใหญ่เลยสังเกตว่าหน้าโครงการน่ะจะเขียนเป็นตัวหนังสือว่าบ้านธนโชคตัวหนังสือสีขาวตัวใหญ่ๆ
สำหรับสัปดาห์นี้เวลาของแต้วและคุณสิทธิศักดิ์ก็หมดลงแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับสัปดาห์นี้สวัสดีค่ะ